สาม หนังสือต้องอ่านสูงวัยอ่านแล้วดีชีวิตเปลี่ยน หนึ่ง คู่มือผู้สูงวัยเป็นหนังสือแปลจากภาษาญี่ปุ่นเขียนโดยฮิระมัตสึรุอิจักษุแพทย์ผู้คลุกคลีอยู่กับผู้สูงอายุมามากกว่า หนึ่งแสน คนหนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือว่าจิตใจรวมไปถึงวิธีการรับมือที่ถูกต้องสอดคล้องกับหลักการแพทย์อีกด้วยค่ะ สอง Healthy Aging สูงวัยอย่างมีคุณภาพหนังสือที่รวบรวมข้อมูลและงานวิจัยชั้นนำของโลกที่ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจพร้อมกับตอบคำถามสำคัญที่ตั้งไว้ว่าทำอย่างไรเราจึงจะเกิดแก่แล้วตายโดยมีความเจ็บป่วยมาแทรกแซงน้อยที่สุดซึ่งแต่ละข้อสรุปได้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงจนเกิดผลสำเร็จด้วยตัวเองมาแล้วค่ะ สาม สำหรับหนังสือเล่มสุดท้ายอะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปหนังสือเล่มนี้ชวนให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะและให้ลองตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากชีวิตเสียบ้างและผู้เขียนซาซากิฟูมิโอะรับประกันเลยค่ะว่าหากปฏิบัติตามวิถีมินิมอลนี้แล้วนะคะชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพื่อนๆเคยอ่านเล่มไหนแล้วบ้างหรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากจะแนะนำอย่าลืมนะคะแวะมาเล่าสู่กันฟังบ้างค่ะ